เป็นการแข่ง PUFFY Up เฮฟวี่เวท
รุ่นเฮฟวีเวท
เพลงนี้สำหรับรุ่นเฮฟวี่เวทใช่ไหม จะมันไปไหน speed นะ
เดี๋ยวตายวะ ทางได้แต่ กลับมาโคม่าอีกครั้งนึงก็นิดเดียวนี่ก็ตาย ท่านจะเอาหรือเปล่าครับ
เร็วๆครับเร็วๆครับไปห้าคนเวลาใกล้หมดแล้วครับ
ให้ไวให้ไว
ไอ้พวกนี้มันจะทำอะไรกัน
เหยียบได้แล้ว
ไป
ยิงลง
ทำไมอ่ะ
ก็หรือว่า มาถ่ายข้างนอกก็ได้ครับ
ไม่เห็นว่า
มันทำอะไรกัน
พวกนี้มันทำอะไรกัน
เพลงชาติเพลงชาติ เพลงชาติเก่าปัง อย่าลืมใช้โยกันนะครับ เดี๋ยวหันเดี๋ยวหันขึ้นไปเดี๋ยวโดนไป
ตีแม่งโคตรสิ้นหวังเลย
จำได้ว่าตอนแรกหาสองคนแม่งตายกันที่หายตายตรงนี้แหละ
ตกใจ speed
มันกระตุกอ่ะ
โอ้จะอยู่
เพื่อ
เพื่อ
Absolutely perfect.